ช่วง แวดวงช่าง
สนับสนุนโดยไทยแซท แอล อี ดี Lighting ไทยแซทโซล่าช็อป สินค้าราคาช่าง กล้องวงจรปิด ลองเซ่ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ Handbook ไทยแซทจานดาวเทียมเพื่อคนไทย
ช่วงแวดวงช่าง วันนี้ถือว่าเป็นเทปพิเศษเป็นเทปแรกนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสนะครับรายการ ช.ช่างรอบรู้ ได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับที่ร้านพัฒนาอิเล็กทรอนิกส์หนองแขมนะครับโดยพี่ศรีกับพี่นา ได้พูดคุยกันถึงเรื่องของชีวิตตั้งแต่เริ่มต้น นะครับการประกอบสัมมาอาชีพ ทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จในการที่จะเปิดร้านผมอยากให้เพื่อนช่างติดตามกันนะครับและที่สำคัญนะครับ ทางร้านเนี่ยมีโปรโมชั่นพาเพื่อนช่างไปเที่ยวเกาหลีนะครับ ประมาณเท่าที่ทราบเนี่ยครับประมาณสามสิบกว่าท่านหนึ่งคันรถบัสพอดีเลย นะครับไปเที่ยวตอนสิ้นปีพอดีสิ้นปีนี้นะครับ ไปเข้าดาวที่เกาหลีนะครับบรรยากาศช่วงนี้น่าจะเย็นแล้วก็หิมะน่าจะตกเพื่อนช่างที่ยังไม่เคยเห็นหิมะ ผมว่าครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะประทับใจที่สุดนะครับผมก็ดีใจแทนเพื่อนช่างที่ได้มีโอกาสในการไปเที่ยวเกาหลีครั้งนี้นะครับเชิญรับชมครับ คุณสิเป็นคนต่างจังหวัดหรือกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพโดยกำเนิดครับ
คุณสิเรียนทางด้านช่างที่ไหนยังไงครับ
ก็เริ่มเลยก็เรียนที่ดอนเมือง แล้วก็มาต่อที่เอ่อโรงเรียนสารพัดช่างพระนคร
ครับ ครับ เรียนสายไหนครับ
เป็นเป็นหลักสูตรเต็มหลักสูตรยาวอะฮะ
หลักสูตรยาวทางสายไหนครับทางด้านไหนครับ
ทางอิเล็กทรอนิกส์เลยครับ
ตลอดเลยใช่ไหมครับทุกครั้งที่เรียนเนี่ยอ๋อครับ
ตลอดเลยครับครับ ครับ
แล้วที่เรียนนี่สมัยนั้นเนี่ยเขาสอนให้เราทำเป็นไหม
เป็นไหมก็ได้
หมายถึงว่าจบแล้วต้องต้องเป็นเลยไหมหรือว่าต้องไปฝึกงานต้องอะไรอีก
ต้องมีฝึกงานด้วยอะไรด้วย
อ๋อตอนนั้นไปฝึกงานที่ไหนครับ
ก็ฝึกเริ่มแรกเลยก็ฝึกแถวสะพานเหลือง ร้านคลินิกวิดีโออะครับ
โอ้โหจำได้แล้ว
กับเฮียสุเมธ
<laughs> ของพี่สิทำงานที่นั่นก็คือเริ่มจากฝึกงานก่อน
ฝึกงานก่อนครับ
ที่ร้านคลินิกวิดีโอตกลงซ่อมทีวีหรือทำเป็นวิดีโอหรืออะไรยังไงครับตอนนั้น
ก็ตอนนั้นก็มีทั้งเช่าวิดีโอ
ครับ
แล้วก็ซ่อมทีวี ติดตั้งเสาอากาศ
ครับ โอ้ทำวิดีโอให้เช่าด้วย
เรียกว่าย่านนั้นนี่ เอ่อเฮียสุเมธนี่ถือว่าเก่งที่สุดแล้วครับ
กิน เอ๊ะเฮียสุเมธรู้สึกจะชนะการแข่งขัน
ชนะเลิศแห่งชาติด้วยซ่อมทีวี
แห่งชาติ อย่างนี้เราได้เป็นไปเป็นศิษย์ท่านด้วย
ครับ
ถือว่าไม่ธรรมดา
ครับ
ตอนนั้นรู้จักกับพี่นายยัง
เอ่อเริ่มรู้จักตอนที่ ก่อนที่ผมจะออก
อ๋อครับ
จากคลินิกครับ
ครับ เอ่อพี่สิหลังจากที่ อ่าพี่สิจบอ่าที่เอ่อเรียนจบด้วยแล้วก็พี่สิทำงานที่คลินิกวิดีโอ
ครับ
กี่ปีครับที่คลินิกวิดีโอ
ประมาณสามปีได้ครับ
อ๋อสามปีได้แล้วก็เห็นว่าสองพี่น้องรวมใจกันเพราะว่าทางพี่พี่ชายของของพี่สิเนี่ยก็คือจบทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน
ครับ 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 ครับ
นะครับจบซ่อมงานซ่อมเหมือนกันอะไรเหมือนกันแต่อยู่กันคนละที่
ทำซ่อมเหมือนกันครับ ครับ
รวมกันไปเปิดร้าน
ครับ ครับ
ตอนนั้นอยู่ที่ไหนครับ
เอ่อ เปิดอยู่ตรงข้ามซอยเรวดีครับ
ชื่อร้านอะไรครับ
พัฒนาอิเล็กทรอนิกส์ครับ
เอ่อเป็นชื่อของใครหรืออะไรไหมครับ
เป็นชื่อที่ เอ่อ ทางพี่ชายเขาไปขอให้พระตั้งให้ครับ
ครับเป็นชื่อมงคลเลย
ครับ
นะครับตกลงแล้วร้านพัฒนา
ครับ
ตอนนี้มีอยู่กี่สาขาครับทั้งหมดเนี่ย
เอ่อ ถ้าของพี่เขามีสองสาขา
อ๋อของพี่ชายมีสองสาขา
ครับ ครับนั้นก็ เอ่อ ถ้าใครจะซ่อมทีวีติดตั้งเสาอากาศ ร้านพัฒนาที่เรวดีถือว่าอันดับหนึ่งในจังหวัดนนท์เลย
ครับอืม
ใครคิดจะติดเสา ใครคิดจะซ่อมทีวีต้องไปหาพัฒนา รับรองไม่ผิดหวังเลย
ครับคือสมัยนั้นเนี่ยร้านซ่อมค่อนข้างน้อยยังไม่เยอะนะครับแล้วก็
ใช่ครับครับ แล้วช่างฝีมือเก่งๆก็มีน้อย
เป็นจานดาวเทียมหรือยัง
ยังครับ ยังยุคยุคนั้นยังเป็นซ่อมทีวีอยู่
ยังก็ยังเป็น อ๋อยุคนั้นยังเป็นซ่อมทีวีอยู่
ซ่อมทีวีครับ
มันถึงงานงานซ่อม
ครับ
เป็นซ่อมทีวีก็ของเรามาเปิดร้านใหม่ แล้วก็มีช่วงแรกก็มีทำใบปลิว
อ๋อ
เดินแจกตามบ้าน หนึ่งบ้านหนึ่งหลัง ทีวีผมก็มองไว้ต่ำสุดก็หนึ่งเครื่อง
ครับ
ยังไม่มีเลย
อ่า ถ้าพันหลังก็พันเครื่องแน่นอน
รู้จักกับทางคุณนาเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ตั้งแต่ตอนที่อยู่คลินิกวิดีโออะครับ
โอ้ตั้งแต่นั้นแล้ว
ครับ
อืมไปปิ๊งอะไรกัน
ก็สะพานขาว
เขาตอนนั้นเขาก็เรียน
ครับ
เรียนด้วย แล้วก็ เอ่อ วันไหนที่เขาไม่ได้เรียน เขาก็มาช่วยคุณแม่
ครับ
ซึ่งมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวหมูยอ ซึ่งอร่อยที่สุดในตลาดสะพานเหลืองเลย
อื้อหือพี่นาก็มาช่วยขายก๋วยเตี๋ยวที่ที่ร้านด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นประมาณเท่าไหร่อายุ
อายุเท่าไหร่อะ
กำลังใสๆเลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนั้นนึกก็ยี่สิบต้นๆ
อ๋อ
เพราะตอนนั้นก็เรียนอยู่มหาลัย
อ๋ออยู่มหาลัยแล้ว
อ๋อ ปีสุดท้ายแล้วมั้งฮะ
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
ตอนนั้นรู้สึกจะอยู่ปีปีสอง
อ๋อปีสอง
ปีสอง
อืม
ค่ะ ค่ะ
ยังไงครับถึงได้รู้จักกัน
ก็ คุณเสียชัยเป็นลูกค้าที่ร้านใช่
ก็เหมือนผู้ชายทั่วไปที่มานั่งกินนี่แหละแต่คนนี้มีอะไรพิเศษหรือยังไง
ค่ะ
เราถึงได้รู้จักว่ารู้สึกเลยอะว่าใช่อะ
ตอนนั้นแรกๆยังไม่ใช่
อ๋อตอนนั้นไม่ใช่นะโอ้โหไม่จริงอะ
ก็ต้องต้องคบไประยะหนึ่งค่ะอ่า
อืมรู้ได้ไงว่า พี่ศรีเขาชอบ
อ๋อที่ว่าชอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็มาแอบมอง
อ๋อไม่แอบมอง
เออ ค่ะ
พี่นาครับ
ค่ะ
เอ่อตอนที่พี่นาจบใหม่ๆเนี่ยพี่นาไปทำงานอยู่ที่บริษัทไหนนะ
ถ้าจะเริ่มต้นนี่จะอยู่ที่บริษัทโฟลิงโฟลิงเก่าที่เป็นพวกคล้ายๆแพ็คลิงอะค่ะ
ครับ อืม
อ่า
อ๋อ
อ่าแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็มาอยู่ที่บริษัท
อืม
เอ บี บี Building
ครับ
เกี่ยวกับทำเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าแรงสูง
อืม
แล้วก็
ช่วงนั้นคู่แข่งผมเยอะ วิศวะทั้งนั้น
ค่ะเขาจะอยู่ด้านหน้าด้านหน้าทำเป็นแผนกประชาสัมพันธ์แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่บริษัทโฆษณา
วิศวะทั้งนั้น
ครับครับ
ค่ะเขาจะมาทำด้านพวกมีเดีย ค่ะแต่ก่อนอื่นตอนแรกพี่เขาจะให้ไปทำเกี่ยวกับโฆษณาประชาสัมพันธ์อยู่อันนี้พอดีทางฝ่ายมีเดียที่ว่าเกี่ยวกับวางแผนโฆษณาได้เขาขาดคนก็ให้เราเป็นอยู่ทางแผนกมีเดียได้ได้ความรู้จักตรงนี้เยอะ
ครับ ครับ ไม่แปลกใจเลยที่พัฒนาอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับ พัฒนาอิเล็กทรอนิกส์หนองแขมเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มาเปิดปั๊บงานดีเลยไหมครับ หรือยังไงครับ
ดีเลยครับ
ดีเลยมากดีเยอะ
ดีเลย
ดีเลยครับ
อ่าใช่ แล้วอาศัยที่เรามีโบ
แสดงว่าทำเลที่ตั้งดีสิครับ
ครับ
ชัวร์คือเรา
อาศัยว่าเรามีสื่อโฆษณา
เราจะแจกโบชัวร์ใช่เราจะแจกโบชัวร์ก่อนเปิดร้าน
อ๋อโอเค คืออย่างนี้ครับแสดงว่าการเปิดร้านธรรมดาเนี่ยจะรอให้ลูกค้าแบบเข้ามาเติมเลยทันทีเนี่ยมันไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะใช่
ใช่
เราต้องเอาโบชัวร์นี้ไปแจกก่อน
นะครับ
คือ
ที่เราจะเปิดร้าน
ก่อนจะเปิดประมาณเดือนหนึ่ง เรามีการแจก
โบชัวร์
โบชัวร์เดินแจกเองอะไรเอง
แล้วก็ในโบชัวร์จะมีเขียนว่านำโบชัวร์มาใช้ได้รับส่วนลด
อืม อืม ได้สุดรถ
อ๋อใช้เทคนิคเลย
เป็นเทคนิคทาง
ใช่ค่ะ
คือเดือนหนึ่ง
โฆษณา
ใช่ครับ
ก่อนเปิด สิบห้าวันก่อนเปิดก็มาตอกย้ำอีกรอบ
ครับบางคนบางทีเดินมาพร้อมโบชัวร์ก็เยอะเลยอะว่าคือเข้ามาแต่ละวันนี้ไม่ขาด
อืม
ตอนเริ่มต้นมีเงินไหม
ไม่มีครับ เอ่อ ตอนนั้นมีก็คือ ถ้าเราทำการตลาดดี แล้ว มีลูกค้าต่อเนื่องเราน่าจะอยู่ได้ เพราะจาก จากที่เรามาคำนวณแล้วในเรื่องค่าเช่า ในเรื่องค่าคน ค่าใช้จ่ายแต่ละวัน
ครับ
นะ กับ ที่ผ่านมาที่เรา เราเคยทำร้านมาก่อน เรารู้ต้นทุนรู้อะไรอยู่ เรามาวิเคราะห์แล้วว่ามันน่าจะอยู่ได้แน่นอน
รอดแน่
ครับ
ให้เรา
ตอนเปิดใหม่ๆมีลูกน้องเลยไหมครับ
มีเหรอคะ
มี มีครับ มีครับ
มีค่ะ
กี่คนนะ
เอ่อ สองคน
โอ้
พี่ศรีรับลูกน้องตอนนั้น
ครับ
ใช้วิธีไหนครับ
ก็มีหนึ่งก็คือไปติดป้ายบ้านหม้อ
กลุ่ม
แหล่งช่างใช่ใช่คือหลังจากเรารับเขาแล้วเนี่ยถ้า
รวมช่างโอเค ครับ
ถ้าใครจะมาทำงานกับเราเนี่ย ก็คือว่า เดือนแรก มาทำงานอยู่ที่นนท์ ตอนนั้นผมยังทำอยู่ที่จังหวัดนนท์ ช่วย ช่วยพี่ชายอยู่
ครับ ครับ
ซึ่งพี่ชายผมเขาก็ เขาก็ให้โอกาส
ครับ
อ่า ให้มา เออ มา มาทำ แต่เราจะได้เรียนรู้นิสัยใจคอของคนที่มา
ครับ
เพราะเราไม่รู้จักกันเลย
ครับ อืม
อ่า แล้วหลังจากนั้นก็คือ ย้ายมาที่หนองแขม
อืมตอนนั้นที่ทำร้านซ่อมทีวีเนี่ย ได้เริ่มติดตั้งเสาอากาศหรือยังครับ
อ๋อ ติดแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นงานควบคู่กันอยู่แล้ว คือ
หมายถึงยังไงครับควบคู่
ซ่อมทีวีเนี่ยเรามีบริการรับส่ง
ครับ ครับ
ซึ่งเวลาเราไปรับมา แล้วเราไปส่งลูกค้า
ครับ
เราต่อ เสาอากาศเข้ากับทีวี เราก็จะทำให้เรารู้เลยว่าทีวีบ้านลูกค้าเนี่ยชัดหรือไม่ชัด ถ้าเกิดว่าลูกค้าติดเสากับเราด้วย
ครับ
ลูกค้าจะได้ในราคาพิเศษกว่า
ทีนี้เรื่องของการติดตั้งเสาอากาศเนี่ยมีความคิดยังไงที่ ต้องมีป้ายเข้าไปติดที่ที่ที่ตัวเสาอากาศ
ที่เสา
ก็คือแรกเริ่มเลยเนี่ย หลังจากที่เราไปติดตอนนั้นก็ยังไม่มีป้าย
ครับตอนแรกไม่มีนะครับ
แต่ไม่มีครับไม่มีแต่ว่าลูกค้าเนี่ย
ครับ
คือก็มาบอกว่าเอ๊ะ ฉันอยากจะเอ่อติดต่อเธอบางทีเบอร์โทรไม่รู้จะติดต่อได้ยังไง
อ๋อหาเบอร์โทรไม่เจอ
อ่าหาโทรไม่เจอหรือบางทีเนี่ย ลูกค้าเห็นงานดีงานสวยอยากจะโฆษณาบอกต่อ
ครับ
ได้ไอเดียจากลูกค้าแนะนำบอกต่อกันหลายๆเจ้าหลายๆคน
อื ม
ก็ว่าเออเราน่าจะทำอะไรซึ่งเป็นจุดเด่น ให้ลูกค้ารู้เลยว่ามองปุ๊บ
แล้วลูกค้าก็ยินดีจะให้ติดด้วย
ก็ ส่วนใหญ่จะให้ติด
ครับ ผมได้ทราบว่า ทางที่ร้านเนี่ยให้บริการขายส่งด้วย
ครับผม
ค่ะ
ครับทีนี้ในการขายส่งเนี่ยคือลูกค้าเก่าในส่วนของงานบริการติดตั้งก็เยอะ
ครับ ครับ
นะครับงานขายส่งก็เยอะ
ครับ
นะครับตอนนี้งานทีวี เป็นไงครับยังซ่อมอยู่ไหมอะไรไหมครับ
อ๋อช่วงช่วงนี้หยุดเลยครับ
ทั้งขายส่งและขายปลีกลูกค้าประทับใจที่ร้านเรื่องอะไรถึงได้มีลูกค้าเยอะ
อืมอ่ะให้คุณนาตอบมา
นะขอบคุณนะครับ
อ่าฮะ
เอาคุณนามา
ขอบคุณนะครับ
ในเรื่องของค้าส่งใช่ไหมคะ
ครับ
ค้าส่งก็หนึ่งก็คือว่าส่วนมากเราให้ความรู้ด้วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเอ่อจากเดิมที่เขาเคยซื้อร้านเดิมๆเนี่ยเวลาสอบถามอะไรเนี่ยมักจะไม่ได้คำตอบ
อื
แล้วก็ในเรื่องของการเอ่อประกันหลังการขาย
ม ครับ ครับ
รวมทั้งสื่อพวกโบรชัวร์แผ่นป้ายอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นสิ่งที่เขาเอ่อให้เราเนี่ยคอยคอยดูแลตรงเนี้ยคือจากเดิมก็ได้รับคำดูแลจากที่เราอ่ะ
ครับ
ของเรา
อืม
นี่คือนี่คือค้าส่ง
ให้ให้เต็มที่
ครับครับ
อ่าให้เต็ม
ครับ
อย่างที่เพื่อนช่างเขาว่าเช่านาเลยนะอาจารย์นะ
ที่
เอ่อเจนาใจดี
อ๋อ
อืมครับครับ
เจนาใจดี
นี่เป็นมาจากตรงนี้
ครับ
อ่า
ครับ
ค่ะ
สื่อโซเชียลเลือกใช้อะไรบ้างครับ
ก็ก็มีเว็บไซต์ของตัวเอง
มีเว็บไซต์ชื่อ
ค่ะ ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู พัฒนาหนองแขม ดอท คอม ค่ะ
อื
ค่ะ
มนะครับ
หรือจะมาที่ร้านก็ง่ายนิดเดียวเลยครับ
ก็ซื้อ
ผมวิ่งมาจากเพชรเกษมมองด้านขวามือเป็นช่องสามนี่วิ่งออกนอกเมืองนะ
ครับ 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 ครับ
เสร็จแล้วก็มาเจอมอเอเชีย
ครับ
นะครับแล้วก็ตรงนั้นน่ะซ้ายมือนิดเดียวก็จะมองเห็นปั๊ม
ปั๊มน้ำมันเอสโซ
เอสโซเลี้ยวเข้าไปจอดเอสโซแล้วก็เดินย้อนไม่กี่ก้าว
ครับ เอสโซเดิน ครับ
มาถึงที่ร้านปัจจุบันร้านขยายมาสอง สองคูหาแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
อ่าทีนี้เรื่องสำคัญนะครับอาจารย์ที่ว่าเรื่องท่องเที่ยวครับ
ก็วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ครับ
ของสำหรับวันนี้ในการพูดคุยกัน
ครับ อ่า
ก็คือ พัฒนาอิเล็กทรอนิกส์ หนองแขม
ครับ
พาช่าง สามสิบ ชีวิต
ครับ
ไปเที่ยว เกาหลี
ค่ะ
คิดยังไงถึงได้เราโอ้โหนู่นเลยถึงถึงนู่น
ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงบรรยากาศแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราไปช่วงนั้นมันมีหิมะด้วย
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เอ่อถ้าช่างเนี่ยคงยังไม่เคยเห็น
งั้นก็คำถามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็อยากรู้ว่ามันมีเงื่อนไขยังไงวิธีการไงจัดการยังไงถึงเอ่อ ที่จะได้ไปแล้วก็เป็นกลุ่มไหนที่จะได้ไป ครับ
ค่ะก็เป็นร้านค้ากับกลุ่มช่างที่ซื้อสินค้าของไทยแซทแล้วก็สะสมแต้มพอครบแต้มก็จะได้ไปเที่ยวกับเราอะค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
เอ๊ะเครือข่ายร้านเนี่ยอย่างในกรุงเทพนี่อยู่ที่ไหนไกลสุดไกลสุด
ค่ะ ไกลสุดที่ไปเที่ยวด้วยกันก็อยู่ใต้และอยู่กระบี่
ครับ อ๋อ เจอที่ไหนนะ
ที่กระบี่ค่ะกระบี่
จังหวัดกระบี่เหรอฮะ
ใช่ใช่
โอ้แสดงว่าเครือข่ายร้านนี่
ค่ะ
กว้างไปถึงกระบี่เลยนะ
ค่ะ
ครับเอาในกรุงเทพนี่ไกลไกลไกลจากร้านนี่ไปอยู่ที่ไหน
ไปก็อยู่ด้านในค่ะด้านมินบุรี
อ๋อมินบุรีทางแถวตะวันออกงานนี้ผมว่าถือว่ายิ่งใหญ่นะ
ครับ
ที่ทำได้
เดี๋ยวเราไปดูความตื่นเต้นของเพื่อนช่างกัน
ครับ
เดี๋ยวไปดูกัน
ก็เป็นช่างในเครือข่ายของร้าน พัฒนาหนองแขม ผมก็จะสอบถามความในใจเขา ในการที่ จะได้เดินทางไปที่ กรุงโซลประเทศเกาหลีนะครับ ท่าน ได้ไปเกาหลีครั้งนี้มีความรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึก ภูมิใจและยินดีครับที่ได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศอีกครั้งหนึ่ง
ตื่นเต้นนะครับผมและก็ดีใจที่ได้โอกาสตัวนี้ในการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ
นี่ทำยังไงช่างพัฒนาถึงได้ไป
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณร้านพัฒนาดาวเทียมหนองแขมที่ มอบโอกาสตัวนี้ให้กับ ทางผมนะครับผม
ครับผมก็ดีใจมากครับ ที่ทางร้านพัฒนาหนองแขมให้เกียรติผมครับผม
ตื่นเต้นครับอาจารย์เพราะว่า เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ครับก็ยังไม่เคยไป ต่างประเทศเกาหลีครับผม
ครับ
ตื่นเต้นครับเพราะว่าผมยังไม่เคยนั่งเครื่องบินเลย ไม่เคยนั่งเครื่องบิน
กลัวเครื่องไหมกลัวเครื่องไหม
อ่าความกลัวเครื่องไหมแต่กลัวความสูงครับ
อ๋อ
ครั้งแรกที่ได้ไปเกาหลี
ครับ
นะครับอาจจะเคยไปมาเลไปที่ไหนมาอื่นที่อื่นมาบ้างนะครับแต่เกาหลีนี่คือในฝันของทุกคนดูซีรีส์
<laughs>
ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงอ่ะ
จริงผมไม่ไม่เคยไม่เคย
เคยขึ้นเครื่องบินไหม
ไม่เคย
ไม่เคยขึ้นเครื่องบินเนาะโอ้
ดีใจครับตื่นเต้นด้วยครับ
ก็ดีใจครับ
ดีใจ
ครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเคยไป
ยังค่ะยังไม่เคยไป
ต้องขอขอบคุณ เฮียแล้วก็พี่นาที่เปิดโอกาสให้ผมได้ เปิดโลกทัศน์ไปเที่ยวที่เกาหลี